อีพวกที่ด่าหลวงปู่นี่เคยไปไหมล่ะ เคยทำไหมล่ะเคยพึ่ปฏิบัติตนสละเป็นสละตายไหมล่ะ มีพระสักกี่รูปล่ะอ้าวหลวงปู่จะถามเลยนี่ อุบาสกกาที่ตำหนิหลวงปู่ด่าหลวงปู่นั้นเคยเข้าป่าเข้าเขาอยู่คนเดียวเป็นสิบปีเหมือนหลวงปู่ไหม ไม่ได้อยู่กับที่ฉันเสร็จเดินไปอย่างนั้นอยู่กับที่ที่เพียงสามเดือนไตรมาสแค่นั้นเองในการจำพรรษา นั่นน่ะอุบาสกกาที่ด่าหลวงปู่นั้นเคยทำอย่างนี้ไหมเคยเคารพพระพุทธเจ้าสลับเป็นสละตายไหมพระที่ด่าหลวงปู่เหมือนกันน่ะเคยอยู่ป่าอยู่เขาไหม เคยสลับเป็นสละตายอยู่รูปเดียวเป็นสิบสิบปีไหมไม่มีอะไรในย่ามยกเว้นบริขารแปดตายไหนก็คือจบ บิณฑบาตได้ก็ได้ฉันบิณฑบาตไม่ได้ก็ไม่ได้ฉัน หกเจ็ดวันฉันครั้งหนึ่ง บางทีก็สิบกว่าวันฉันครั้งหนึ่งสมมติก็ได้ข้าวเปล่าๆนั่นแหละ ฉันกับน้ำนั่นก็มีแค่นั้น ลองดูไหมล่ะ นี่ด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า พอเรากระทำมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่สลับเป็นสลับตายมานี่ นั่นสักกายบุตรพุทธชิโนรสต้องทำตามแบบฉบับของผู้เป็นพ่อที่ ที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อต้องการให้คณะสงฆ์แตกแยกสามัคคีอุบาสกอุบาสิกาแตกแยกสามัคคีอยากเห็นรวมกันที่ทำที่เป็นไหน รวมกันไม่ได้เดี๋ยวแค่นี้ เป็นหยาบๆที่ทำไม่ได้เหรอ ทำไมต้องอาจารย์กูพาทำมาแบบนี้สายนี้ทำแบบนี้สายนั้นสายนั้นทำแบบนั้นทำไมต้องสายนั้นสายนี้สายด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าได้ไหมที่ทำที่วินัยนี้ก็จบตรงนั้น ถ้าหลวงปู่ไม่เคยไปเที่ยวนรกเลยสวรรค์เลยตั้งแต่เป็นฆราวาสไม่ได้เห็นพระตกนรกหลวงปู่ก็คงไม่ลงใจนะ นึกว่าครูบาอาจารย์นี่บวชหลายพรรษาเนี่ย เออจะเป็นผู้ที่หลีกจากนรกได้โอ้นุ่นดิ้งกระเดวกระเดวในนรกนุ่น สมนาไหมล่ะ ยิ่งพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนกล่าวเออที่คนกราบไหว้ออกหน้าออกตาว่าเลือดว่าประเสริฐโน่นดิ้งกระเดวกระเดวอยู่ในนรกโน่นน่ะ โอ้นั่นแหละ ไอ้พวกเรานี่หูตามันไม่สว่างสวัยนะลูกนะ นั่นน่ะถ้าต้องการสว่างสวัยนี่เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่นั่นหูตาสว่างสวัยตามหลักคำสอนตามหลักธรรมหลักวินัย นี่พูดให้ฟัง